สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยมีรถสวยๆเข้ามาให้ชมนะครับผมเป็น ISUZU D-MAX ตัว หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวพลิกโลกนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ น่าชมไหมนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ให้กับเซลโยหน่อยนะครับผม นี่ครับได้มาเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ นี่ไฟตัดหมอกสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ โลโก้ Isuzu สวยงามนะครับ ตัวนี้นี่การใช้งานน้อยมากนะครับ ตัวนี้ ได้แม็กอลลอยเดิมจากศูนย์เลยนะครับคันนี้สวยงามมาก เห็นไหมครับ ดูเลี่ยม โลโก้สเปคแคปนะครับ เงาวับจับตานะครับ สวยงามมาก ด้านหลังนะครับนี่ จัดมาแล้วนะครับผมกันชนไทเทนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ได้น่าจะได้ไปกล้องหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ นี่ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ น่าใช้แค่ไหน นี่ครับผมสภาพการใช้งานน้อยมากเลย ตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอ แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้ สวยงามมากเลยนะครับ ไม้สามหมื่นอีซูซุ ตัวนี้เราได้มาแบบสภาพเอี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้ ร่องรอยการใช้งานน้อยนิดนี่เลยนะครับผมตัวนี้ ได้เลยครับ นี่ครับ ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เราขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับ เซลโยยินดีบริการครับผม